นี่คือหน้าที่ของทองที่อยู่มาหลายศตวรรษ แต่ผมก็เลยจะบอกว่าหน้าที่เนี้ยมันยังอยู่ แต่มันไม่ใช่หน้าที่หลักที่ทำให้ทองขึ้น ผมกล้าพูดเลยนะว่าทองที่มันขึ้นจากพันกว่าเหรียญมาเป็นสี่พันแล้วมันยืนได้เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ป้องกันความเสี่ยง ให้ผมเลือกผมจะเลือกทอง อันนี้คือคำตอบก่อน เหตุผลเพราะว่าทองเนี่ยถามว่าวันนี้มันต้องเข้าใจอะไรเยอะไหมครับ ต้องทำความเข้าใจอะไรเยอะๆไหม ไม่ค่อยมีหรอกครับ แค่มานั่งดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า หรือขึ้นเพราะอะไร หรือคุณเชื่อไหมมันจะขึ้นเพราะอะไร เอาง่ายสุดเลยครับ จีนเนี่ยทุกวันนี้มีทองแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของสำรองเองนี่ขนาดซื้อไม่เยอะด้วยนะเออเผอิญว่าธนาคารกลางประเทศอื่นซื้อเยอะกว่าหลังๆจีนเลยชะลอการซื้อไปหน่อย แต่จริงๆเชื่อผมเหอะจีนก็ยังไม่เลิกซื้อหรอก เพราะจีนเขาไม่เคยคิดจะเอาหยวนมาแทนดอลลาร์ถูกไหมเขารู้มันทำไม่ได้ เขาก็ต้องเอาทองนี่แหละมาสู้กัน แล้วจีนเนี่ยกับรัสเซียรวมกันเขาคุม supply ทองเกินครึ่งโลก ผมถามว่า supply ทองเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างมันมาอย่างหนึ่งเดียวครับ
โลกการลงทุนกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เคย คำถามคือนักลงทุนจะอยู่รอดและชนะตลาดได้อย่างไร ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้ง มาหาคำตอบในงาน Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน ทีนี้สิ่งที่เป็นอีกหนึ่งประเด็นคำถามนะคะ คือถ้าเรามอง business model เพื่อหาผู้ชนะในโลก เอ ไอ ซึ่งก็เป็นโลกที่เป็นปัจจุบันแล้วก็อนาคตของเราเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหม่แล้วนะคะ การจัดพอร์ตลงทุนของเราเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีหน้านะคะ จะเน้นไปที่หุ้นเทค หุ้น เอ ไอ เลยไหม เราก็ต้องอยู่กับผู้ชนะนะคะ หรือว่าจะมีสินทรัพย์หนึ่งนะคะ ที่วันนี้จะขอความเห็นจากพี่หมู นั่นก็คือทองคำ เราคุยกับพี่หมูเรื่องทองคำมาหลาย อี พี นะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะขอมุมมองพี่หมูนะคะ ว่าเรายังควรลงทุนในทองคำอีกต่อไปหรือเปล่า และทองคำกับเทคอะไรเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในอนาคตกันแน่นะคะ วันนี้เนี่ย performance ของทองคำก็ไม่แพ้นะคะ จริงๆแล้วคือถ้าเทียบกันเป็น asset class เนี่ยชนะด้วย เพราะว่าทองคำก็บวกไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สองปีบวกกับประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทองคำกับหุ้นเทคเนี่ย asset ไหนมีโอกาสจะเป็นผู้ชนะมากกว่ากันในปีหน้าคะพี่หมู
ผมคิดว่า ให้ให้ผมเลือกก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ให้ผมเลือกผมจะเลือกทอง อันนี้คือคำตอบก่อน แต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ เหตุผลเพราะว่าทองเนี่ย ถามว่าวันนี้ มันต้องเข้าใจอะไรเยอะไหมครับ ต้องทำความเข้าใจอะไรเยอะๆไหม ไม่ค่อยมีหรอกครับ แค่มานั่งดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า หรือขึ้นเพราะอะไร หรือคุณเชื่อไหมมันจะขึ้นเพราะอะไร ถูกไหม ต้องมาดูไหมครับว่า เอ๊ะ ทองมันมี character อะไร แบบบริษัทอะไรอย่างเงี้ย แล้วตลาดเข้าใจมันหรือเปล่า แบบแบบที่ผมพูดอ่ะ เอออย่างเงี้ย แล้ว พี อี มันอยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โห เยอะเหลือเกิน ทองไม่มี พี อี ไม่มีครับ พูดภาษาง่ายๆครับ ทองนี่คือ simple and stupid asset แต่ simple and stupid นี่แหละครับ มันน่ารักที่สุดแล้วตอนนี้ทำให้ผมอ่ะคราวนี้คำถามคือเพราะอะไร จริงๆเนี่ยมันก็บังเอิญเนาะ ทองเนี่ยมันวิ่งกันแรงๆจริงๆก็ประมาณ สองพันสอง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
แบบนี้เนาะ อ่าแล้ว เอ ไอ นี่ใช่ไหมครับ
อืม OpenAI มาปลายปี สองพันยี่สิบสอง
เออ
ค่ะ
เออ น้องว่าบังเอิญป่ะ คิดเอาเองแล้วกัน เออ เคย เคย เคยคิดแบบนี้ไหม คราวนี้ทองมันขึ้นเพราะอะไร เอาสั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะเราไม่ได้มาคุย session ทองเป็นหลักนะ อันแรกเลย คนก็ยังยึดติด นะว่าทองเนี่ยมันทำหน้าที่ หลักอยู่เพียงอย่างเดียวเป็นหลัก อะไรรู้ไหมฮะ ที่คนชอบพูดถึงทุกรายการผมเห็นรวมทั้งรายการน้องด้วยเขาจะพูดว่าทองเนี่ยป้องกันความเสี่ยง เป็นหลัก ป้องกันอะไรบ้าง ความเสี่ยงเงินเฟ้อ ความเสี่ยงสงคราม ความเสี่ยงค่าเงินดอลลาร์อ่อน เนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้คือความเสี่ยง ใช่ไหมสังเกตไหมครับว่าเราคุยเรื่องทอง เราจะคุยอยู่ สามสี่ ความเสี่ยงนี่แหละ วนไปวนมา อาจจะเป็นสงครามอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นเงินเฟ้อตรงไหนก็ไม่รู้ อ่า หรือถ้าบวกไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เช่น เศรษฐกิจตกต่ำ อ่า เรื่องซื้อทอง ก็ป้องกันความเสี่ยงเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่คือหน้าที่ของทองที่อยู่มาหลายศตวรรษ แต่ผมก็เลยจะบอกว่าหน้าที่เนี้ย มันยังอยู่ แต่มันไม่ใช่หน้าที่หลักที่ทำให้ทองขึ้น ผมกล้าพูดเลยนะว่าทองที่มันขึ้นจากพันกว่าเหรียญมาเป็นสี่พันแล้วมันยืนได้เนี่ยไม่เมื่อยเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ป้องกันความเสี่ยง อ้าวน้องถามตัวเองสิทุกท่านถามตัวเองก็ได้ ในสามปีนี้เรามีวิกฤตอะไรครับวิกฤตสงครามใหญ่วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตเงินเฟ้อ วิกฤตเศรษฐอะไรครับ วิกฤตค่าเงิน ไม่มีสักข้อเลย คือความเสี่ยงมีครับแต่ไม่ใช่วิกฤตเอ้ยคุณต้องแยกก่อนนะความเสี่ยงมันมีมันมีตลอดอะครับความเสี่ยงมากน้อยอะไรก็ว่ากันไปแต่ไอ้ขั้นวิกฤตอะมีไหมไม่มี ไม่มีเลย ดูง่ายๆง่ายๆครับไม่งั้นหุ้นมันจะขึ้นได้ยังไงครับขนาดนี้ ถ้ามันมีวิกฤตอะไรสักข้อหนึ่งเนี่ยสงครามปุ๊บหุ้นลงแล้วหุ้นไม่ขึ้นแล้วน้องจบแล้ว ถ้ามีวิกฤตเศรษฐกิจหุ้นจะขึ้นไหมก็ไม่ขึ้น ถ้าเงินเฟ้อสูงหุ้นจะขึ้นไหมไม่ขึ้น มันแปลว่ามันไม่ได้มีวิกฤตอย่างนั้นจริงๆ เอาแล้วทำไมทองมันขึ้น สองสามเท่า แบบไม่ลง แสดงว่าหน้าที่ป้องกันความเสี่ยงมันนะไม่ใช่หน้าที่หลัก ไม่ใช่ปัจจัยหลัก ผมไม่ได้พูดว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่มันนะครับ มันทำหน้าที่ให้มันเกิดความผันผวนไง อ่าอย่างเช่น สงครามนอลงอ่าดอกเบี้ยลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ทำหน้าที่ของมันเหมือนกัน หน้าที่ที่สองที่มันเคยทำแล้วคนก็มักจะพูดแบบอ้อมๆตรงๆไม่แน่ใจคือหน้าที่อะไรครับ ให้ผลตอบแทน คือยิวแต่ให้ผลตอบแทนในรูปราคาขึ้นนะครับเพราะเพราะว่าทองมันไม่มีดอกเบี้ย ถูกไหมฮะ มันจะเกิดมาสมัยก่อนนะช่วงปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง อ่ะตอนที่ สหรัฐทำ คิว อี เยอะๆแล้วลดดอกเบี้ยเป็นศูนย์จำได้ไหมฮะหลังจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ตอนนั้นอ่ะทองขึ้นเยอะแต่ไม่ใช่เพราะป้องกันความเสี่ยง เป็นหลักเพราะตอนนั้นมันไม่ได้มีสงคราม ตอนนั้นมันเงินเฟ้อก็ไม่ไม่ได้สูงขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย ยิว Treasury มันเป็นศูนย์ เพราะเฟดมันลงดอกเบี้ยเป็นศูนย์ หรือต่ำมากแล้วกัน ขณะเดียวกันเนี่ยค่าเงินดอลลาร์ก็ค่อนข้างอ่อนแต่ก็ไม่ได้อ่อนมากนะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะบอกว่าปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง มันทำหน้ามันขึ้นเพราะป้องกันความเสี่ยงก็ไม่ใช่อีกนะแต่มันขึ้นเพราะมันเป็นยิว เพราะว่าคุณไปซื้อ Treasury คุณไปคุณแทบไม่ได้ดอกเบี้ยเลยอะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ แล้วคุณไปซื้อสินทรัพย์ดอลลาร์คุณก็เสี่ยง มันก็เลยทำหน้าที่เป็น yield flight to yield ครั้งแรกคือ flight to
Safety
safety
อืม
อ่า flight to safety กับ flight to yield นี่ไม่เหมือนกันนะครับ flight to yield จะ aggressive กว่า flight to safety จริงไหม
อืม แต่ก็คือเป็น yield ที่
แต่ผมถามพี่
ที่หมายถึงว่า คือ อ่า ต้องมีส่วนต่างของราคา
ราคาขึ้นราคาขึ้นเอาเอาแน่นอน
คือทำหน้าที่ให้ Capital Gain ค่ะ
ใช่ ก็ก็ก็ประกอบเนี่ยถ้าดอกเบี้ยลงทองขึ้นอันนี้ถูกไหมทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้ก็ก็เพราะหน้าที่นี้แหละ หลักๆนะเราพี่พูดแล้วมันง่ายแล้วกัน คราวนี้ ถามใหม่ไอ้สามปีที่ผ่านมาดอกเบี้ยสูงหรือต่ำ อเมริกา สูง สูงกว่าชาวบ้านเนี่ยสูงกว่าไทยสั่งสองเท่าอ่ะ อ้าว แล้วทำไมทองขึ้นอ่ะ อ่ะมันดูแปลกๆไหมถ้าเกิด flight to yield มันจะ yield ยังไงไปซื้อพันธบัตรดีกว่าไหมอ่ะสี่เปอร์เซ็นต์นะห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ไม่ซื้อทำไมทอง สมมุติ ถ้าคิดแบบนั้นนะเห็นไหมแสดงว่าทองขึ้นก็ไม่ใช่ปัจจัยที่สอง เอาจริงๆข้อเท็จจริงมันตอบอะไรอย่างนั้นถูกไหมครับ มันขึ้นเพราะข้อเท็จจริงข้อที่สามครับ มันขึ้นเพราะว่า flight to เอ่อ currency safety currency risk เออเอาไปไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะถ้าภาษาที่เรียกก็คือทองมัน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 กลายเป็น
ค่ะ
asset ทำหน้าที่ที่สามคือป้องกัน sanction risk
อืม
sanction risk คืออะไรครับ ก็ตั้งแต่ยุโรปกับสหรัฐอ่ะหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ก็เอออะไรก็อ่ะโอเค ตัดออกจากระบบสวิฟเดี๋ยวก็อ่ะ sanction ไม่ให้เรือจ่ายอะไรนะมี insurance อะไรก็ไม่รู้เขาก็จะมีอะไรของเขาอ่ะนู่นนี่นั่นอ่ะใช่ไหมตอนล่าสุดอ่ะ ที่ไปยึดเงินรัสเซียเนี่ยโอ้โหทั้งทุกคนทั้งโลกก็ตกใจแล้วสิน้อง เอาละสิ ตายแล้วเราเราฝากทองไว้กับสหรัฐไม่ใช่หรอ แล้วเราซื้อ Treasury เข้ามา Treasury คืออะไรน้อง เวลาเราบอกว่าสำรองดอลลาร์เนี่ยเรามันมันหมายถึงอะไรครับ มันหมายถึง Treasury นะมันมันมันไม่ไม่ได้หมายถึงดอลลาร์เป็นปึกๆนะ
ค่ะ
ถูกไหม
หมายถึงพันธบัตรสกุลดอลลาร์
อ่าแล้วพี่ถามหน่อย สมมตินะ ถ้าน้องเป็นแบงค์ชาติไทยก็ได้ น้องบอกมีสำรองดอลลาร์หนึ่งสิบสิบ billion ดอลลาร์สมมติเป็น Treasury หมดเลย สมมตินะ น้องไปไปทะเลาะกับสหรัฐสหรัฐบอก ไม่คืน ไม่คืนเพราะเพราะ Treasury มันคืออะไร Treasury มันคือใบให้กู้ ใครกู้ ใครกู้ ใครเป็นผู้กู้สหรัฐใครเป็นผู้ให้กู้ คนที่ถือ Treasury นั่นแหละเอ้าถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าผมมีทองกับคุณ คุณยึดผมไป คุณผมมีสำรองคุณผมคุณยึดผมไป ถ้าผมมีใบหนี้ที่คุณติดหนี้ผม คุณจะยึดผมไหมเนี่ย โอ้โห เข้าใจที่พี่พูดใช่ป่ะบริบทอ่ะ บางคนก็จะไปบอกโอ้แหมสำรองดอลลาร์มันไม่ใช่สำรองนะครับ
ค่ะพี่หมวก
เงินนั้นมันไม่ได้เงินของคุณนะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้มันเป็นกระดาษ แต่มันอยู่กับเขาอยู่กับลูกหนี้ แต่ว่าอำนาจมันอยู่กับลูกหนี้เหมือนที่คนเขาบอกกันนะครับว่า คุณติดหนี้ล้านหนึ่งอ่ะ ปัญหาของคุณ คุณติดหนี้พันล้านปัญหาของแบงก์นี่เลยแบบนี้เลย เข้าใจยังครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิด
ค่ะ
sanction risk คราวนี้ทุกคนก็กลัวสิเทขายทองกันใหญ่เลยไปโทษเทขายดอลลาร์มา
ดอลลาร์
ซื้อทอง นี่คือเหตุผลทำไมทองมันก็ขึ้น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 แล้วมันแล้วคุณคิดว่ามันจบยังอ่ะไอ้ไอ้ผลเนี่ยยังไม่จบ เพราะอะไรครับเพราะสหรัฐเขาก็สู้ด้วยวิธีของเขาอะนะผมก็อยากไม่อยากจะไปพูดละเอียดนั้นนะฉะนั้นฝั่งนี้เขาก็ต้องใช้ทองต่อไป เอาง่ายสุดเลยครับ จีนเนี่ย ทุกวันนี้มีทองแค่แปดเปอร์เซ็นต์ของสำรองเองนี่ขนาดซื้อไม่เยอะด้วยนะเผอิญเผอิญว่าธนาคารกลางประเทศอื่นซื้อเยอะกว่าหลังๆจีนเลยชะลอการซื้อไปหน่อยแต่จริงๆเชื่อผมเหอะจีนเขายังไม่เลิกซื้อหรอกเพราะจีนเขาไม่เคยคิดจะเอาหยวนมาแทนดอลลาร์ถูกไหมเขารู้ว่ามันทำไม่ได้เขาก็ต้องเอาทองนี่แหละมาสู้กัน แล้วจีนเนี่ยกับรัสเซียรวมกันเขาคุม supply ทองเกินครึ่งโลก
อืม
ผมถามนะถ้าน้องเป็นจีนอ่ะ
หมายถึง supply ในแง่ของการผลิตใช่ไหมคะ
น้องคุม supply ทอง
เหมืองหรือว่า
ใช่เอ้าผมถามว่า supply ทองเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างไม่อย่างเดียวครับเหมือง มีอย่างอื่นไหมไม่มี จริงๆใน supply ของทองเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง อันที่หนึ่ง เหมือง สมปีหนึ่งเราเทรดกันประมาณเกือบหกพันตันเหมืองเนี่ย ปาเข้าไปก็สี่ห้าพันแล้ว แต่ที่เหลือคืออะไรรู้ไหมครับ ที่เหลือก็คือทองรีไซเคิล รีไซเคิลคือ คุณไปเอาไอ้แผงวงจรมาแล้วคุณก็ไปเอาไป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 รีไซเคิลมันออกมานึกออกไหมครับ หรือ หรือ ทองรูปพรรณอย่างเงี้ยหรืออะไรสักแบบเป็นเศษเศษทองอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไปรีไซเคิลมันกลับมา
ค่ะ
แต่ผมถามน้องอะรีไซเคิลมันจะเยอะมันจะเยอะแค่ไหนสามปีเนี่ย มีใครบ้างที่ครับยังไม่ได้เอาทองไปขายบ้างเนี่ย ราคาเดิม มีครับถ้าเขาลืม ลืมว่าตัวเองมี ใช่ไหม คือถ้ามีนะผมว่าขายหมดแล้ว เพราะมันขึ้นมากี่เท่าอ่ะโอ้โห คำถามคือในอนาคตต่อไปนะเชื่อผมนะ supply ทองมันจะยิ่งน้อยลงน้อยลง หรือเท่าเดิม เพราะจีนน่ะกับรัสเซียเขาก็ไม่อยากเพิ่มขึ้นเยอะหรอก และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การทำเหมืองเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า super inelastic เลยคือมัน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 ไม่สามารถจะยืดหยุ่นกับราคาได้ เพราะคุณจะวางแผนเหมืองนะต้องรอสามปีห้าปี กว่าจะผลิตได้ก็เจ็ดปีสิบปีเพราะอะไรครับเพราะเหมืองมันกินพื้นที่เยอะ มันสร้างมลภาวะสูง แล้วมันเกี่ยวข้องกับคนเยอะ น้ำมันยังง่ายกว่าเยอะนะถ้าน้ำมันเจอปุ๊บแน่ลงไปนะมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมคนก็ไม่ยุ่งกับคุณเยอะหรอก แต่พอเถาะเหมืองนี่โอ้โหไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติ supply ทองมันไม่ค่อยเพิ่มแต่คนซื้อมันยังอยากจะซื้ออยู่ต่อไปอ่ะ แล้วคนซื้อเนี่ยนะ เรียกว่าอะไรครับ ซุปเปอร์เจ้าสัว เพราะธนาคารกลางรวยรวยกว่า BlackRock อีก แล้ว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 น้องจะเขาจะซื้อเท่าไหร่ดี ถ้าสมมุติแล้วกันนะครับเอาจีนคนเดียวเนี่ยเขาก็บอกเขาอยากได้สักสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสำรองเขาขึ้นอีกเท่านึงอ่ะ โอ้โหแค่นี้ก็ตายแล้ว
อืม เป็นพันตัน
แล้วคุณว่าทองจะไปเท่าไหร่ คุณว่าทองจะไปเท่าไหร่ พันตัน พันกว่าตันใช่ไหมตอนนี้ก็มีสองพันกว่าตันนะผมจำไม่ได้
ค่ะ
พันตันพันกว่าตันนั่นครับมันก็ต้องกลับมาดูว่าปีหนึ่งเราเทรดทองกันประมาณห้า ห้าพันกว่า ตัน ห้าพันกว่าตันเนี่ยที่ผ่านมานะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ไม่เกิน ไม่เกินห้าหกร้อยครับที่ธนาคารกลางซื้อ หมายถึงธนาคารทุกคนรวมกันเลยนะ ห้าหกร้อยนะแล้วน้องคิดแล้วน้องคิดว่าพันตันเนี่ยเมื่อไหร่จีนมันจะได้ครบเนี่ย
อืมยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อีกสามปีไม่ครบเลย อันนี้ผมตอบคำถามบอกว่าทองจะขึ้นหรือเปล่า อ่ะคราวนี้ก็ต้องมาดู demand ส่วนอื่นอีก demand ส่วนอื่นเช่นอะไรครับอีกประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
เอาไปทำอะไรครับจูเวลรี่ อันนี้อันนี้ถามว่าจูเวลรี่เนี่ยมัน buy and hold ใช่ไหมน้อง หรือ buy and wear ใช่ไหมจูเวลรี่มันคือ buy and hold หรือ buy and wear ใช่ไหมหลักการอะ เทคโนโลยี คือเอาทองไปใช้ในพวก วงจงวงจรอะไรอย่างเงี้ยสักสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้คือ buy and hold หรือเปล่า ถูกไหมมันคือเหมือน buy and hold อ่ะคือคุณเอามาใช้ไงคุณคุณคุณไม่ได้เอามาเก็งกำไร แปลว่าอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ buy and hold ไปแล้ว แล้วถามว่าธนาคารกลางนี่ buy and hold ไหม buy and hold buy to infinity หรือเปล่าไม่รู้ ก็คือ buy and hold อีก ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ ใน demand ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทองวันนี้ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนั้นนะ มันคือ buy and hold นะครับ คือสองในสามนะ น้องเข้าใจยังว่าทำไมพี่เคยเล่าในรายการนี้นะทำไมทองตั้งแต่พันกว่าเหรียญนะขึ้นมาสามรอบขึ้นสามลงหนึ่งขึ้นสามลงหนึ่งขึ้นสามลงหนึ่ง มันเป็นเพราะเหตุผลนี้ แต่สมัยก่อนไม่ใช่นะครับ buy and hold มันมีไม่เกินครึ่งหนึ่งสมัยก่อนไม่ถึงด้วยน่าจะสัก เออประมาณไม่เกินครึ่งหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือมันก็จะเป็นการซื้อเก็งกำไรมีธนาคารกลางซื้อนิดๆหน่อยๆประมาณร้อยกว่าตันต่อไตรมาสอะไรเงี้ย เออไม่เกินเนี้ยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า พอ demand มันมี structural change ก็คือเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง คุณก็ต้องคิดต่อว่าแล้วราคาทองมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างด้วยสิ เพราะมันคือ fundamental change ใช่ไหมมันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทองในสมัยก่อนทำหน้าที่หลักๆแค่สองอย่าง แล้วทำทำหน้าที่หลักสองอย่างเนี่ย ทั้งสองอย่างที่เราผมพูดมาคือป้องกันความเสี่ยงกับ yield เนี่ย มันเป็นหน้าที่ที่ไม่ใช่ buy and hold เพราะว่าคนที่เข้ามาซื้อป้องกันความเสี่ยงถ้าความเสี่ยงนั้นหายเขาก็ขาย คนที่เข้ามาซื้อเขาต้องการยิวเมื่อดอกเบี้ยขึ้นเขาก็ขายทอง อันนี้ถูกไหมครับ แต่ผมถามว่าหน้าที่ที่สามที่วันนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย ดอกให้ดอกเบี้ยขึ้นก็นี่ไงสามปีที่ผ่านมาดอกเบี้ยสูง หรือเกิดความเสี่ยงหรือไม่เกิดความเสี่ยงผู้ผิดเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ขายเลยนะครับไม่งั้นราคาทองมันจะยืนได้ยังไงน้องสี่พัน อันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เพราะนั้นผมตอบอย่างนี้แล้วกันว่าทำไมผมเลือกทองอันดับหนึ่ง เพราะทองเนี่ยมันมีพื้นฐานที่ชัดเจน นะและ แน่นอนว่าเรามีซุปเปอร์เจ้าสัวรอซื้ออยู่ เรามี ซุปเปอร์เจ้าสัวสองประเทศใหญ่ที่ กำหนดชีวิต supply ทองได้โอ้โหน้องทรัพย์สินอะไรเนี่ยที่ demand มาแน่ supply ยิ่งกว่ามาแน่
ค่ะ
supply ยิ่งไม่มาแน่พูดอย่างนี้แล้วกัน คือไม่ใช่ไม่มาเลยนะครับแต่อาจจะมาน้อยอะไรอย่างนี้ รู้ไหมครับว่าตั้งแต่ต้นปีทองเนี่ย supply ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
นี่เป็นไปได้ยังไงน้องทองขึ้นสักขนาดนี้ อ่ะตอนนี้กลับมา tech ทำไม tech เนี่ยผมเชื่ออย่างนี้ครับ ระหว่างทางเนี่ยมันจะขึ้นไปยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ แต่ มันจะมีจังหวะให้คุณตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่าทุกวันนี้หนึ่ง ถึงแม้ผมเชื่อว่าในระยะกลางเนี่ย สามห้าปี เอ ไอ มันยังไปอุตสาหกรรม เอ ไอ มันยังมีที่ให้ไปเยอะอะการเติบโต แต่ว่า ด้วย perception ของคนเราจิตวิทยาเหมือนที่บอกอะ ทุกคนก็จะพูดแต่ เฮ้ยมัน bubble ว่ามัน new high new high new high จริงๆจริงๆไอ้คำว่า new high แล้ว bubble ไหมเนี่ยพี่อะตอบตั้งแต่คำถามแรกประโยคแรกเลยใช่ป่ะ ถูกไหม ว่า
ค่ะพี่หมู
ราคา new high มันอาจจะไม่ new มันอาจจะไม่ใช่ bubble เลยก็ได้นะ มัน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 ต้องดูบริบทอื่นไง แต่โอเคไอ้ไอ้ question ที่ยากกว่าคืออะไรครับ คือที่น้องถามมาที่เขาทำถามที่สามคือว่าไอ้การที่มันซื้อกันไปซื้อกันมาไขว้ไปไขว้มาอย่างนี้อันนี้ยากกว่าเพราะอะไรครับ เพราะผมไม่มีทางรู้หรอกครับว่าไอ้ในในสมการพวกนั้นน่ะ ใครมันจะเจ๊ง ใครมันจะรอดใครมันจะไม่รอดแต่ผมแค่มั่นใจว่ามันจะไม่เจ๊งทั้งกระดาน ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า Alphabet อย่างเงี้ยก็แข็งแรงด้วยตัวเขาเองที่ที่ผมพูดไงถ้าในนั้นมันเจ๊งไปส่วนหนึ่งนะมันไม่ใช่เจ๊งทั้งกระดานครับ เพราะเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างทั้ง balance sheet ทั้งเงินสดในมือเทียบกับกระแสไอการลงทุน เทียบกับ อาร์ แอนด์ ดี ที่เขาลงเอาแค่เขาหยุด อาร์ แอนด์ ดี อ่ะ อย่างเดียวนะ Alphabet เนี่ยก็มีเงินกลับเข้ามาหลายสิบ billion ดอลลาร์แล้วนะครับ แต่เขาคงไม่ทำหรอกนะ
ค่ะพี่หมู
เปรียบเทียบให้คุณฟังว่ามันจะมีบริษัทที่อยู่รอดแน่ๆเติบโตแน่ๆแต่มันก็จะมีบางบริษัทที่อาจจะเจ๊งจริงๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความเสี่ยงไอ้วงอย่างเงี้ย มันมี แต่คุณถามผมว่าแล้วทองมีความเสี่ยงแบบนี้ไหม ไม่มี นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมผมถึงเลือกทองอันนี้อันนี้มองในมุมความเสี่ยงนะถ้าไม่มองในมุม upside ผมมองว่าทองปีหน้าไป ห้าพัน อ่ะทำว่า ห้าพัน แล้วกันตอนนี้ สี่พันหนึ่ง ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตีเงินกลมๆแล้วกัน ผมว่าหุ้นเทคอ่ะ อาจจะมากกว่า ยี่สิบ
ค่ะ
ก็ได้นะบางตัวบางตัวก็อาจจะน้อยกว่ามันแปลว่าอะไรครับคุณก็ต้องเลือกให้มันถูกนะ เข้าถูกจังหวะด้วยอะไรอย่างหลายๆอย่างเพราะว่าถ้าคุณเข้าผิดนะโดนนะ แล้วถ้าเกิดไปเข้าตัวที่มันเจ๊งนี่ซวยเลยนะ
อือฮึ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ